จากเรื่องนี้ทำให้รู้เลยว่าคนเกาหลีเนี่ยสูบบุหรี่จัดจริง ขนาดคนดังระดับโลกยังหยุดตัวเองไม่ได้ สรรเสริญนักข่าวมือถือ แต่แต่แต่ดีแล้วที่ออกมา take action ในเรื่องนี้ ไม่อย่างนั้นน่ะมันจะยิ่งไปกันใหญ่ ก็เข้าใจว่าเป็นตัวแม่ แต่ว่าทำอะไรอ่ะก็แคร์ความรู้สึกของคนอื่นเขาบ้าง กรณี โอ เอ Entertainment ต้นสังกัดของเจนนี่ ออกมาขอโทษแล้วคลิปสูบบุหรี่ไฟฟ้าในอาคาร แต่ไปอ่านใน ไอ จี คือเป็นอะไรกันมากหรือเปล่า โอ้กันเก่ง ผิดอ่ะก็คือผิด เป็นบลิงอย่างมีสติ ไม่ใช่สักแต่จะปกป้องจนไม่ลืมหูลืมตา คนเราอ่ะถ้าผิดก็ควรตักเตือนไม่ใช่ส่งเสริม จะมาบอกว่าเจนนี่ก็คนเหมือนกัน แต่คนเราก็ต้องมีจิตสำนึกดิ แล้วไปนั่งอ่านคอมเมนต์ต่างชาติอ่ะ ต่างชาติเขาก็รู้สึกว่าเฉยๆกับเรื่องนี้ แต่แค่คอมเมนต์ในไทยอ่ะมันดูแรงไปหน่อย แต่เขาก็ออกมาขอโทษว่าในที่ที่เขาสูบเนี่ยมันไม่ควร และออกมา take action เร็วอยู่ อยากให้คนไทยบางกลุ่ม เน้นว่าบางกลุ่มนะ คอมเมนต์กันสุภาพหน่อย เชื่อว่าทุกคนอ่ะก็เคยเป็นติ่งเจนนี่ แล้วเป็นติ่งเจนนี่กันมาเนิ่นนาน ถูกแล้วที่ไม่ควรปกป้องในสิ่งที่เขาทำผิด แต่การคอมเมนต์น่ะก็ควรจะคอมเมนต์ให้มันมีความสุภาพอีกนิดนึงไหมอ่ะ เพราะบาง account เนี่ยแหละ บอกให้นางไปตายบ้าง ในฐานะที่เคยเป็นบลิงคนหนึ่งก็ไม่อยากจะให้ถูกตราหน้าว่าเป็นด้อมที่ประสาทแดก แล้วนี่ยังดีนะที่ต้นสังกัดออกมาขอโทษก่อน แรงกระแทกมันเลยน้อยกว่าอยู่ตัวคนเดียว เมื่อผิดแล้วอ่ะก็อย่าทำอีก เมื่อขอโทษทุกคนเขาก็ให้อภัย มันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรใหญ่โต สุดท้ายเนี้ยสูบบุหรี่มันไม่ผิด แต่ช่วยดูเวลากับสถานที่ด้วย สรรเสริญนักข่าวมือถือ